สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่พบกับผมสอนอพระเครื่อง FC ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม เป็นเหรียญอายุวัฒนมงคล แปดสิบสาม ปี หรือเหรียญโล่นะครับ เนื้อนวะหน้ากากทอง ไปชมในคลิปนะครับว่า เนื้อนวะหน้ากากทอง ดูอย่างไร มีจุดสังเกตตรงไหนบ้างครับ ไปชมในคลิปนะครับ ก่อนไปชมคลิป ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ไปชมกันเลยครับ ครับ ที่เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นตรงนี้ ก็เป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม อดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐินนะครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นเหรียญอายุวัฒนมงคล แปดสิบสาม ปีนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ คลิปนี้จะมา แนะนำและดู เหรียญ นี้นะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองนะครับ ที่เหรียญแบบนี้นะครับ ทรงนี้ ลูกศิษย์จะเรียกกันว่าเหรียญโล่นะครับ นะ มันเป็นเหมือนโล่ของตำรวจ แล้วก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ เอามาดูกันนะครับว่าต้องดูตรงจุดไหนครับ เนื้อนวะหน้ากากทองนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ สร้าง ห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ สังเกตนะครับ ก่อนลงกล้องครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พื้นผิวเหรียญจะเป็นเนื้อนวะนะ ออกดำนะครับ นวะ ปีสมัยนั้นก็จะเป็นผิวแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้ากากทองคำนะครับ เป็นรูปเต็มองค์ของหลวงพ่อนะครับ เป็นหน้ากากทองคำนะครับ เต็มองค์นะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ นี่หน้ากากทองนะครับ เต็มองค์เลยนะครับ แกะ บล็อกพิมพ์เหมือนหลวงพ่อเป๊ะเลยนะครับ นี่คือ ด้านขวามือนะครับ ก็ ต่อโค้ดวอถอนะครับ ใบโพนะครับ นะอยู่ในใบโพนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือ ก็จะมีพอพานดาวกระจายนะครับ เนี่ยถ้ามอง ด้วยตาเปล่าก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีคำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่คือด้านหน้านะ ส่วน หูหูตันนะครับ ไปดูด้านหลังกัน ด้านหลัง พื้นผิวทั่วไปก็ ก็คือผิวนวะอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็แกะคำว่าวัฒนมงคลแปดสิบสามแล้วก็มียันหลวงพ่อนะครับแล้วก็มีคำว่าวัดเกินกฐินห้ากพห้าสามนะครับ แล้วก็มี รันเลขด้วยเลเซอร์นะครับ อันนี้เป็นเลขสองหลักนะครับจำนวนสร้างห้าร้อยแปดสิบสามเหรียญนะครับ นะครับ นี่ก็คือลักษณะนะครับถ้าเราดูใช้กล้องส่อง นะครับก็จะเห็นอย่างนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ วัดเกินกฐินห้ากพ ห้าสามนะครับ พื้นผิวจะดำนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อนวะครับแล้วก็ ด้านบนก็จะแกะคำว่าวัฒนมงคลแปดสิบสามนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มียันหลวงพ่อคมชัดนะครับ ยันคมชัดนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมี เส้นตรงนี้นะครับสองเส้นนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะ นี่ครับ เอกลักษณ์นะครับถ้าเนื้อเงินก็จะอยู่ทางขวามือนะครับอันนี้ซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ คือ มองปุ๊บจะเห็นเลยนะครับเนี่ยจะเป็นตรงนี้นะครับถ้าท่านมีเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื้อนี้นะครับลองมาส่องเทียบกันดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญอายุวัฒนมงคลแปดสิบสามปีหรือเหรียญโล่นะครับเนื้อนวะ หน้ากากทองนะครับ นี่นะครับ ส่วน ตัวตัดขอบ นี่นะครับ ก็จะชัดนะครับ ตัวตัดขอบนะชัดเจนนะครับ นี่ครับ เนื้อนวะนะจะเห็นชัดนะครับ มีร่องมีเสี้ยนเห็นชัดนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่คือ ตัวตัดขอบของเหรียญอายุวัฒนมงคลแปดสิบสามปีหรือเหรียญโล่นะครับเนื้อนวะหน้ากากทองนะครับ ก็ จะศึกษาเพิ่มเติมก็เข้าไปชมได้ที่เพจ Facebook สอนอพระเครื่อง FC นะครับ ส่วนในช่อง Sornor Channel นี่ก็มี คลิป ของวัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับสามารถเข้าไป ดูได้เลยนะครับว่าดูอย่างไรนะครับแต่ละรุ่นแต่ละเนื้อนะครับ ของวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโมนะครับ ก็ ก่อนจบคลิปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ